คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกแฮะวันนี้พี่ช้างขอเป็นแมวสักวันค่ะ ชวนเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวแมวขโมย เป็นเมนูที่หาทำได้ง่ายมาก แค่มีวัตถุดิบให้ครบ พริกน้ำปลารสกลมกล่อม ปลาทูทอดเนื้อแน่นๆ กับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยกับเมนูนี้ได้ง่ายๆแล้วค่ะ เอาเป็นว่าไปดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกค่ะ นำกระเทียมปอกเปลือกประมาณหกกลีบมาซอยบางๆ จากนั้นก็นำหอมแดงปอกเปลือกเช่นกันค่ะ ประมาณหกหัวมาซอยบางๆ และก็นำพริกขี้หนูประมาณสิบเม็ดมาซอยค่ะ พี่ช้างเลือกใช้ทั้งสีเขียวและก็สีแดงเลยนะคะ เพราะเวลาใส่พริกน้ำปลาเนี่ยจะมีสีสันน่าทานขึ้นมาเลยละจ้า ต่อด้วยน้ำมะนาวประมาณสามลูกมาหั่นสำหรับบีบค่ะ และจากนั้นก็นำน้ำปลาประมาณห้าช้อนโต๊ะเทใส่ภาชนะสำหรับผสม ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูซอย กระเทียมซอย หอมแดงซอย แล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ การทำพริกน้ำปลานะคะ ควรจะมีรสชาติกลมกล่อม เค็มนำหวานแล้วก็เปรี้ยวตามค่ะ เอาละค่ะ มาถึงขั้นตอนการทอดปลาทูแล้ว ตั้งกระทะใส่น้ำมัน แล้วก็เมื่อน้ำมันร้อนก็ใส่ปลาทูลงไปทอดเลยจ้า เมื่อปลาทูด้านหนึ่งนะคะ เริ่มสุกแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ จะได้สุกทั่วกัน แล้วก็มีหนังกรอบสีสวยน่าทานแบบนี้ละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวแมวขโมยปลาทูทอดร้อนๆ ฉีกเป็นชิ้นๆ โรยบนข้าวสวยร้อนๆนะคะ ราดด้วยพริกน้ำปลา ทานเคียงกับแตงกวาแครอทไข่ยางมะตูม อื้อหือ อร่อยจนแมวต้องขโมยทานเลยค่ะ เพื่อนช้างสายกินนะคะ สามารถติดตามรีวิวดีๆ แล้วก็สูตรความอร่อยได้ที่แฟนเพจพี่ช้างรีวิว